บุญถ้าเราได้ทำต่อเนื่องทุกวันแล้วก็ระลึกนึกถึงบุญได้ทุกวัน คือ บุญทุกอย่างที่ที่เราทำนั่นแหละ มันจะเป็นภาพที่อยู่ในใจของเรา เมื่อเรา หลับตาลาโลกหรือเมื่อเรามีเหตุนะมีเหตุ มีอุบัติเหตุมีอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น เราก็จะนึกถึงบุญได้ง่ายเพราะว่าเราได้ทำทุกวัน เหมือนกับการสวดมนต์ คือถ้าใจเราเป็นบุญใจเราเป็นบุญเราสวดมนต์ทุกวัน ใจมันก็จะลึกนึกถึงบุญนี้ทุกวัน คือมันจะเห็นภาพนะภาพการสวดมนต์ภาพการทำบุญเนี่ย มันจะเห็นทุกวัน ฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วง พระป่านะกองพระป่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในการ เอาบุญ บุญต่อบุญนะ ระหว่างปีข้ามปี เป็นบุญที่ ส่งท้าย บุญของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราอาจจะที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมันมันติดขัดนะมันติดขัดมันมีเหตุ เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะ นะแม้แต่ตัวผู้พูดเองนี่ก็เออไม่คิดว่ามันจะมีเหตุก็มีนะก็มี ก็คือมันเหมือนกับส่งท้ายส่งท้ายแต่พอมันเลยเหตุนั้นมา ร้ายต่างหนักเป็นเบาจากร้ายกลายเป็นดีอะไรทำนองนั้นก็ ส่งท้ายมาก็ เลยมาปีใหม่ปีใหม่ก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะเป็นหมายที่ดีกองพระป่า ใกล้จะใกล้จะเต็มนะกองผ้าป่าแผ่นพื้นก็แต่ยังยังเหลืออยู่นะกองผ้าป่าแผ่นพื้นก็จะ ยาวจนถึงถ้ายังไม่เต็มก็จะยาวจนถึงโน่นเลยถึงสิบสี่กุมภาพันธ์วันบุรพาจารย์อีกอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งก็แจ้งข่าวญาติโยมทั้งหลายที่ เมื่อ แผ่นพื้นยังไม่เสร็จนะไม่เสร็จก็ อาจจะทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยจนถึง จนถึงสิบสี่กุมภาพันธ์น่าจะเสร็จนะน่าจะเสร็จแล้ว จากนี้ไปจนถึง สิบสี่กุมภาพันธ์ก็ประมาณสัก มกรากุมภาก็เดือนกว่าๆเดือนกว่าๆนี้ ปูแผ่นพื้นน่าจะเสร็จก็ ฉลองชัยชิตังเมสิบสี่กุมภาพันธ์พอดีนะสิบสี่กุมภาพันธ์วันบุรพาจารย์